ไฮ
สวัสดีจ้า
กลับมาอีกแล้ว
กับช่วงแกะกล่องสุ่ม
แกะกล่องการแกะกล่องสุ่มชื่ออะไร
ตั้งชื่อกันดีกว่า
เดี๋ยวคิดชื่อแล้วเดี๋ยวมาบอกอีกทีในคลิปหน้า
วันนี้เราจะมาแกะอะไรกันนะ
วันนี้ ตั้งโชว์ไว้เรียบร้อยแล้วคือ
zootopia ของ Popmart
กล่องสุ่ม zootopia ของ Popmart ซึ่งถ้าคนที่ได้ดูคลิป Toy Story Andy's Room ไปเนาะเราก็คือแกะไปตอนท้ายแล้ว3กล่อง ซึ่งไปย้อนดูเลยว่าเราได้อะไรกันมาบ้างนะจ๊ะ
ใช่มี
สมุนซีตลอดไป
หนึ่งสองสามเอามาคู่กันเลยตาซีโปโก
โอเคโอเคหนึ่งสองสามเฮ้ย น้องหนู น้องหนูแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะน้องหนูที่เป็น baby หนูอ่ะนั่งอยู่บนรถอ่ะเออ
ก็คือ3ตัวที่เมื่อกี้ย้อนหลังให้ดูก็ที่จริงก็น่ารักหมดแต่ว่า เราก็อยากได้ตัวอื่น
อยากได้นิกจูดี้และแฟช
ก็เลยกดมาเพิ่มอีกทั้งหมด5กล่อง
เนี่ยมันมีนิกจูดี้และแฟลชเนี่ยอยู่ถึง 6บาท
หกตัวก็คือมีอย่างละสองตัวนิกสองจูดี้สองแฟลชสอง
ต้องได้บ้างแหละรอบนี้
ขอให้ได้ไม่ซ้ำอี3ตัวข้างล่างนี้ด้วย
เริ่มเลยดีกว่ามา
อ่ะลองดูอ่ะเริ่มวันนี้เลย
อะไรล่ะ
ปึ๊บหนึ่งสองสาม
ชื่อ
ยังไม่ใช่6ตัวนั้นแต่ก็น่ารักดีน้องชื่ออะไรนะ
มิสเตอร์บิ๊ก
อ๋อน้องคือบอดี้การ์ดของ นางหนูคนรวยอ่ะนางหนูคนรวยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวแกะก่อนดีกว่า
มิสเตอร์บิ๊กคือคุณหนูไม่ใช่หรอ
หนึ่งสองสาม
ผมไม่รู้เหมือนกัน น่ารักอยู่นะ
โอเคอยู่
อย่างน้อยก็คือไม่ซ้ำแต่ยังไม่ใช่หกตัวที่ชอบ
ไอกล่องที่2ไปจ้า ใกล้ๆกล้องด้วย
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง ได้แฟลชแล้วอันนี้เป็น Flash version นี่เป็น clerk ใช่ไหมนั่งโต๊ะใช่ปะมีของอีกนี่ไง
แกะออกมาสิ
เป็น clerk Flash เนาะเดี๋ยวมาต่อให้ดูกัน เฮ้ยดีใจได้1ใน6ตัวนั้นแล้ว
ถึงไหนละ
อีกนิดนึงเข้าไปข้างในตกไปแล้วจ้าแก้วกาแฟไม่เป็นไรคร่าวๆก่อน
ดีใจยังไม่ซ้ำเลย
โอ้ดีอ่ะอ่ะ
มา
ต่ออ่ะกล่องนี้ของฉัน
ได้แฟลชแล้วขอเป็นนิกกับจูดี้เถอะ
โอ้ของนิกกับจูดี้มาก
secret ก็ได้ปังๆไปเลย หวังสูงกัน
จูดี้ไหม
โป่งจังหนึ่งสองสามหนึ่งสอง
งงว่าอีกแล้วว่ะ
ได้ตัวซ้ำอ่ะได้น้องฟินนิกอีกแล้วก็คืออีตัวนี้นั่นเองอ่ะ
อ่ะไม่เป็นไรเก็บไว้ก่อน
ตัวนี้อ๋อฟินนิก ตัวกล่องที่4ของวันนี้เนาะ
ฉันแอบคำอ่ะ
ทำไมเจออะไรอ่ะ
หนึ่งสองสามจูดี้ฮอป
โอ้ยได้จูดี้แล้วพี่จูดี้มาแล้วน่ารักมาก
จูดี้ฮอปจูดี้ฮอปก็คือเป็นจูดี้เวอร์ชันที่แต่งใบสั่ง
อืมโอ้ยไอ้ตัวนี้ดีอ่ะเป็นจูดี้ตัวที่ดีกว่าอีกตัวหนึ่งสำหรับเรานะ
ก็คือ แต่มาตรงเนี้ย <laughs> ของเยอะเหลือเกิน
อืม
ปุ๊บอ๋อน้องต้องเสียบที่มือได้
ให้ดูที่กดใบสั่ง
ดูจอไหม
กับสัญญาณไฟจราจร
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
โอเคมา
ขอให้ไม่ซ้ำแล้วกันแต่ถ้าจะดีมากเลยถ้าได้เป็นนิกอ่ะ
อย่าได้เมเยอร์นะ
ไม่คำไม่ขยไม่อะไรทั้งนั้น แกะกันเลยดีกว่า อุ้ยดูแน่นๆอยู่นะ
หนึ่งสอง ไปชิโกโก้
โมาอีกแล้วอ่ะ
อ่ะซ้ำสองตัว ไม่ได้นิกสักทีแต่คงต้องเลิกแล้วเพราะว่ายิ่งซื้อทีละช็อตอย่างเงี้ยมันจะยิ่งซ้ำ
ก็คือโดยสรุปก็คือจุ่มมาทั้งหมด5 6 7 8 8จุ่มได้ทั้งหมด6ตัวก็โอเค
โอเคแล้วก็ที่จริงเรามี Collection Zootopia อันใหม่ที่เพิ่งกดสั่งมาอีกแล้ว
แต่เป็นของ Top Toy
เดี๋ยวรอดู
เราเพิ่งออกใหม่เมื่อวันที่ 24 พฤษภาที่ผ่านมานี่เอง เดี๋ยวของมาถึงแล้วเรามาแกะกันอีกทีนึงนะ ยก box เช่นกัน
แต่วันนี้ก็ไม่ได้หมดเท่านี้เช่นกัน
วันนี้มีของจุกจิกจากการจุ่มอีกแล้ว จุ่มไม่หยุดไม่สิ้น มาดูซิเรามีอะไรบ้าง
สิ่งแรกที่เราจุ่มมาคือ
อันนี้คือ Monster ก็คือ Labubu นั่นเอง เป็นแบบ Constellation ก็คือจากราศี จุ่มมาทั้งหมด 3 กล่อง บวกกับอีก1กล่องที่กำลังมาส่ง
ตัวที่อยากได้ดีกว่า
ตัวที่อยากได้มีตัวที่อยากได้คือตัวที่ดูดีๆอ่ะ Virgo อย่างเงี้ย
อยากได้เลโออ่ะอ่ะเริ่ม
อันนี้เป็นคอลเลกชันสักพักหนึ่งแล้วเนาะของ Labubu เนาะ
โอ้
พอไปเจอแล้วก็น่ารักโดนตกจนได้
ก็คือช่วงนี้เป็นธีมแบบโดน Labubu ตกตลอดไป
ไปแล้วนะแกะนะหนึ่งสอง ไม่คำนะหนึ่งสองได้เป็นตัว อะไรอ่ะโอ้ยมีกระดิ่งด้วย
ว่ะ
อันนี้คือ Taurus Taurus คืออะไรพฤษภปะ
ไม่รู้
Taurus น่าจะใช่นะเฮ้ยน่ารักอยู่
โทรัสนะจ๊ะอันแรก
ฮอรัสก็คือวัว อ่ะตาฉันบ้าง
ดีมากหนึ่งสองหนึ่งสอง
อะไรอ่ะ Pisces เหรอ
ปลาอควาเรียสอ่ะ
ใช่ราศี มีนใช่ปะ
ใช่
ราศีมีนจ้าเอาการ์ดมาดูสิ
ตัวอะไรอ่ะ
เป็นราศีพิษราศีมีนนะจ๊ะ
มีหัวใจ เนี่ยน้องมีหัวใจอย่างนี้ กระดุมกระดิ่งกระดุม
คิ้วอ่ะคิ้ว อันสุดท้าย ยังไม่ได้อะไรที่เราเลือกกันมาเท่าไหร่เนาะ
อยากได้
หนึ่งสองอุ้ยเห็นหัวแล้ว
อุ้ยน่ารักอยู่นะอันนี้คือราศีอะไรอ่ะอ๋อราศีกุมราศีโอเคราศีเธอนะตามจากราศี น่ารักเลย
แต่ทุกตัวน่ารักเฉย
โอ้เขาว่าทำไมคอลเลคชันนี้ถึงฮิต
อ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่า
โอ้น่ารักมากเลยอ่ะ
อีกตัวหนึ่งที่เราสั่งมา
อ้าวแต่น้อง detail ดีมากเลยอ่ะ
คืออะไร และยังไม่หมด ในวันนี้ เรายังมี Labubu อีกจ้าแต่เป็น Labubu แบบว่าเป็น Space Adventure สองตัวนี้จ้าสองกล่องแล้วก็มี hacipupu Growth Diary ตกโดนตกมาหนึ่งกล่องเช่นกัน
อ่ะแกะ
แต่อันนี้ก่อนเนาะ Space Adventure ซึ่งสิ่งที่เราอยากได้คือ
อยากได้อันเนี้ย
Story Killer ปะที่เพิ่งออก
Star Killer
เอาจริงๆตัวกัปตันก็น่ารักดีนะ กับ Professor ที่จริงแอบชอบอยู่ในใจน่าจะประมาณเนี้ย หนึ่งสอง
อะไรอ่ะ
ได้แก่ได้แก่ เฮ้ยได้ตัวนั้นเลยปะ
ตัวที่อยากได้เลยเนี่ยแหละตัวนี้แหละ
Star Killer ใช่ไหม
Star Killer เลยดีใจอ่ะงั้นต้องแกะมันต้องมีของเสริมป่ะ
โอ้ Star Killer จริงด้วยอ่ะ
นี่ไงโอ้ยได้ตัวที่อยากได้เลยในตัวแรก
ไหนโชว์กล้องสิ
อุ้ยเท่มากคืออันเนี้ยดูข้างหน้าก็ดูเหมือนธรรมดาใช่ปะแต่ดูดีๆนะดูข้างบนดูตรงฐานนะน้องเท้าไม่ติดพื้นเพราะ
ว่าอะไรเพราะว่าดูข้างๆจ้าน้องก็คือแบบว่าใช้ทรงตัวอยู่ด้วยไอพ่นแล้วก็ออกมามีควันดังนั้นเท้าไม่ได้อยู่ติดพื้นอ่ะโคตรเท่อะตัวนี้เป็นตัวที่ชอบมากเลยอ่ะโคตรเจ๋งเลยอ่ะ
เท่อะ
คือตัวที่เราอยากได้คือตัวไหน
ตัวไหนดีอะอยากเราเองอยากได้กัปตันกับ professor แต่เธอฉันไม่รู้
ได้ตัวทำไมความ Princess Pato Princess คืออะไร
ใครพิเศษอะไรอ่ะ
คือไม่ใช่ Labubu อ่ะเป็นเพื่อนมันเหรอพาโต
น่าจะเป็นตัวน่าจะเป็นเพื่อนมันนะ
อ๋อเป็น Princess นะจ๊ะ
มีของด้วยจ้านางมีคาถาและฐาน
สุดท้าย
Hacipupu Growth Diary นะจ๊ะซึ่งที่จริงทุกตัวโคตรน่ารักทุกตัวเลยอะจะได้อะไรก็คือน่ารักไปหมด แต่ที่จริงถ้าชอบที่สุดน่าจะเป็นอันไหนดีอะ โอ้ยน่ารักหมดเลยอะทำอะไรดีอะ Big Tiger เหรอ So many bubbles ก็น่ารัก Best friend น่ารักทุกตัวเหอะได้อะไรก็ไม่เสียใจอะเนี่ย
โมโม่ไหมน่ารักค่ะโอ้น่ารักหมดเลยอ่ะเลิก
เป็นตัวที่น่าจะโดนซ้ำอีกแน่เลย
ไม่ขำ หนึ่งสองสาม
ได้แก่ โชว์กล้องสิจ๊ะ
น้องเป็นใครอ่ะ
น้องเป็น
นี่ปะ
Lion King
The Lion King ทำไมน้องมีโต๊ะด้วยอ่ะ
โอ้น่ารักมากเลยอ่ะ detail ดีเวอร์
โอ้ยน่ารักมาก
แต่น่ารักอะน่ารักเลยอะ
น้องนั่งอยู่บนแบบว่ารถเข็นเด็กอ่ะไม่ใช่รถเข็นเด็กที่นั่งเก้าอี้เด็กอ่ะคือดีมากเลยอ่ะโอ้ยเพิ่งเห็นแล้วข้างหลังมี
Lion ทำไมต้องเป็น Lion King ด้วยอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะน่ารักอ่ะน่ารักมากน่าโดนอีกอ่ะคอเนี้ยน่าโดนอีกอ่ะ
อ่ะจบแล้ว
สิ่งมากมายเหล่านี้อ๋อแล้วเราก็ยังมีตัวที่เราไป
เฮ้ยลืมเลยอ่ะ
หา Secret มาเพิ่มสำหรับ Toy Story Andy's Room ที่เรากดไปได้ครบทุกตัวไม่ได้ Secret
นี่ดูนี่เดี๋ยวตรงนี้หยุดริมจอ
อยู่ข้างบนนั่นเองนะ
คนที่เขาแกะเช็คการ์ดใช่ไหมแล้วเขาขาย
ใช่
ก็จะเป็นหนึ่งสองสาม Secret นั่น เอ
Secret Woody จ้าขี่ม้า
ง
ทานทานทานพี่ Woody อึ๊บโอ้ยน่ารักน่ารักมากดีมากโอ้ยรายละเอียดดีมากเลยอะดูดิ
โอ้ดีอ่ะ โอ้
โอ้เป็น Secret ที่แบบ
คือตอนแรกเนี่ย
คุ้มค่ากับการไปหามา
โอ้ยดีมาก
แก้มจ้าฉันได้ secret แล้วนะ
ลงจังได้โดยการซื้อโอเคแล้วเราน่าจะกลับมาเจอกันใหม่เร็วๆนี้สำหรับอย่างที่บอก
สื่อ มาแล้ว เดี๋ยวรอบหน้าจะมีชื่อช่วงแล้วนะ
ซูโท
คิดยังคิดไม่ได้อ่ะโอเค
กลับมาเจอกันใหม่เร็วๆนี้จ้ากับแกะกล่องกันอีกแล้วหรือบ๊ายบาย
บายบาย ปิ้ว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 